มาเร็วไว้กิน
นี่ก็แซ่บคือก๋วยเตี๋ยวยายละลูก
ว้าวพี่น้อง ข้ายากเลยบ่ได้มือบ่ได้ต้มให้เมือง หลายคนอยากให้แพรว่าต้มให้เมือง ต้มเส้นต้มเส้น
เอิ้นอีป้าแน่ลูก
มากินต้มเส้นน้ำกันครับ นี่ผัก
เอิ้นอีป้าแล้ว
กระเทียมเจียว ปรุงรสตามใจชอบครับผม
แม่นจ้ะ โอ้ย
บ่มีเวลาเฮ็ดให้แหม แพรว่าต้มไว้ตัวหน่อยก็ข้าเข้าไป ในบ้าน
แต่ว่า
ไปเฮ็ดงานในบ้าน
หัวตะใส่สินวังตะหน่อยมานี่ล่ะ
เพราะว่าบ้านตัวหน่อย บ่มีอินเทอร์เน็ต ฮะ
จ้า
ยัง เอาน้องนี่เป็นหยังวะ
มาจ้าพี่น้อง
หนูเป็นหยังลูกหนูเป็นหยัง บ่เคยงอแงเลย
บ่สำบายตัว เอานมให้เพิ่นกินแน่เนี่ยพ่อ มาจ้าพี่น้อง
เอาลูกนะ นี่ เป็นหยังวะ
เดี๋ยวแม่ไปซื้อแผ่นหอมมาติดให้
กินไข่หมด
กินไข่เบิดหน่วย ฮะ อิหยังก็ลูก ลูกชิ้นโอ
อ๋อจะกินหมูยอ
้อีหล่าแม่ อีหล่าแม่อยากกินบ่ดูแม่เอาถ้วยน้อยมาใส่ให้นะลูกนะ
เอาแม่เอามาใส่ให้
โอ้
จะกินลูกชิ้น
มาลูกมามานั่งข้างๆแม่พี่นะมานั่งนะแม่เร็วๆเร็วแม่เอาให้เร็วๆมานั่งพี่ ไอ้หล่ามาถือเอาซ่อนเร็วๆแม่เอาลูกชิ้นให้เร็วๆ มา ไปเที่ยวใส่ลูก ไปเที่ยวขึ้นรถกินลูกชิ้นก่อนเดี๋ยวแม่พาไป จ้า
ไปขึ้นรถ
นี่
ไปใส่ตาจะไปใส่
เขียว มาพี่น้อง
ไปขึ้นรถใส่ไปใส่หรอ อันนี้เด้อ เดี๋ยวพ่อพาไป
ครับ
เร็ว
น้ำคือสมแท้
โอ้ยจะเป็นหยัง
เดี๋ยวแม่ไปเอาเองพ่อ
เพื่อสิได้กินพี่น้อง ที่นี่ งอแง ปันดังคือเลยวะ
มื้อเช้ายังย่องลูกอยู่ตกบ่ายมาลูกบ่สำบาย ย่องบ่ได้เด้อคนนี้
ใส่กระเทียมเจียวหลาย ผักก็มีเด้อ
พัดจนลมพัดจนเหี่ยว
รสผักเหี่ยว
แล้วก็แซ่บอยู่
ระวังตาเด้อแม่ รับตา
แซ่บ พอมึงบักนาวจะใส่หลายเด้อส้มคัก
ตาหน่อยคิดอยากไง คิดอยากก็เลยบอกแค่ว่าเห็ด ปรุงรสตามใจชอบครับผม เอาได้แซ่บก็ปรุงเอา เอา ระวังตากันด้วยนี่
ครับ
ครับเอา เห็นบ่ ยังเหลืออีกอยู่เด้อมาตักเอา ผู้ใดอยาก น้ำลายบ่คือบ่เห็นน้ำจักกัน
ใส่น้อยเดียวคือส้ม
ใส่ส้มบ่ตบติดมือบ่ ไก่แม่นี่บ่ไปใส่เลยเฮ้ย ไล่ไปยังไงก็บ่ไป
ลูกมันที่ไก่ที่เบิดอ่ะ ถ้าอีกาบ่กินเนี่ย จักหน่อยเขาก็ได้ออม
ครับ ถั่วงอกเบิดแล้วบ่แม่ ถั่วงอกสดไหม
อืม
เอาไว้ต้มมื้อหน้า บ่มีผิดหวัง ถ้าต้มเส้นเนี่ย ตัวหน่อยคิดอย่าง
มื้อนั้นกินบ่เท่าใด
ให้กระเทียมเจียวหลายๆแซ่บ พี่น้องมาต้มให้มึงนะ บ่มีเวลา แต่ว่าตุ๋นมันเฮ็ดง่ายๆเด้อ แต่ว่าตุ๋นตีนไก่ไปก่อนนะ มันเฮ็ดบ่ยากเลย จะกินเร็วขอแต่ว่าตีนไก่เปีย นั่นแม่ น้ำซุปก็มีรสดี คะนอ กับซีอิ๊วดำเป็นบ่แม่
ผู้ใดมีน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวแหละ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปไหม ใส่เลือดใส่ตีนใส่หมูยอเท่านั้น จบ มึงผักเมียข่อยซื้อมา ต้มแห้ง
นมมันผัก
แม่ตักเส้นมาให้อีกนะ เบิดแล้วบ่
อาจารย์มาเฮ้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ข่อยตักเส้นมาได้ บ่ได้เส้นเลยเมื่อกี้ได้เส้นนิดเดียว
ตะเกียบมันเนี่ยนะ
พอแล้วล่ะแม่ เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวยาย มาเร็ว
เอาไปเพิ่นเลยแม่
ไปกินนอนกินยังไงเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวยายไม่อยากนะ ปากแดงไปไว้แล้ว
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน เล็กหน่อยมันหลบบ่ทัน ย่องลูกอย่าขวางอย่างดีมันเศร้า
กินหอนแล้ว
หน้าแดงแล้ว
เดี๋ยวยายเป็นแม่เอากินมั้ย
เดี๋ยวยาย
แม่เอามาให้
เอาให้แม่ป้อน ตักเส้นใส่น้ำ
น้ำน้ำมัน
กินยารัดไว้
ป่วยนอนก่อน ไข่บนด้วยนี่เนี่ย
เอานอนเลยซะจ้ะ
เนาะแก้ว ตื่นมาให้กินยาดักไว้เลยดีกว่าเนาะ
กินยาดักไว้ น่องย่างดี ว่าลูกของบ่เป็นหยัง เดี๋ยว กิน บ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วพี่น้อง เจอ อากาศเปลี่ยนแปลง มื้อละ3ฤดู ตากินเอา เออ ครับ แม่อิ่มหรือเปล่า อิ่มหรือเปล่า
จ้ะ
นี่ไหม เดี๋ยวเอาตีนมา <laughs> แต่ว่าบ่ได้แหนตีนเลย
แซ่บ
เดี๋ยวให้เพิ่นกินอันนี้ก่อน
มาแม่ทำให้
เดี๋ยวแม่ทำให้
โอ้ หนูทำเองได้ จ้า ไปพี่น้องไปก่อนนะจ้า พี่น้องจ้า เพชรที่ไปป้อนยานี่ก่อน
ป้อนยารับไป
ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ